ก็รู้ดีว่ารักฉันที่ไม่ได้เคยรู้และเข้าใจอาจจะดูแล้วเข้าทีนะ ต้องวางตัว
ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตลอดทั้งหนึ่งวันที่ผ่านพ้นไปเชื่อว่าพระคุณความรักของพระเจ้ายังอยู่ใน ชีวิตของเราเสมอนะคะ วันนี้ครูส้มนำพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในหัวข้อบอกว่ากลิ่นหอมแห่งพระคุณ อยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดมาฝากพี่น้องนะคะ พระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงนะคะพี่น้องชีวิตคริสเตียนจะเป็นพรและเป็นกลิ่นหอมที่หนุนใจผู้อื่นได้อย่างไรพี่น้องคะอยากจะนำมาฝากพี่น้องให้คิดสักนิดนึงว่าชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยจะเป็นพระพรและเป็นกลิ่นหอมหนุนใจผู้อื่นได้ยังไงนะคะจากพระวจนะของพระเจ้าทำให้เราเห็นถึงสองประการด้วยกันที่จะนำมาฝากพี่น้องนะคะ ว่า เราจะมีกลิ่นหอมในชีวิตได้ยังไงประการที่หนึ่งค่ะพี่น้องกลิ่นหอมแห่งความจริงถ้าเราดูข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้านะคะเป็นกลิ่นหอมแห่งความจริง นะคะถ้าเราเห็นในพระพาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการถวายเครื่องบูชาและมีกลิ่น นะคะของเครื่องหอมตลอดเวลาคำว่ากลิ่นหอมในพระธรรมตอนนี้มาจากรากศัพท์ภาษากรีกว่า ออสเมนะคะซึ่งแปลว่ากลิ่นหรือกลิ่นหอมนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะและบางครั้งอาจจะแปลว่าเป็นน้ำหอมก็ได้เรามักจะคุ้นเคยแต่น้ำหอมกับคำว่านาลดาหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็แปลว่าเป็นน้ำหอมก็ได้นะคะและมักใช้ ความหมายของกลิ่นหอมเป็นเชิง การถวายเครื่องบูชาซะมากกว่านะคะพี่น้อง นะคะข้อที่สิบห้าบอกว่าคนที่กำลังจะรอด และคนที่กำลังจะพินาศนะคะการประกาศความจริงเกี่ยวกับพระเยซูทำให้เราเห็นถึงลักษณะแล้วก็เห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าที่เราจะ นำออกไปอย่างคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเปรียบเสมือนกลิ่นแห่งความรอดกลิ่นหอมที่อยู่ในชีวิตคริสเตียนของเราเป็นชีวิตที่เริ่มต้นใหม่และมีการก้าวออกจากความมืดสู่ความสว่างที่เราจะประกาศให้กับคนอื่นได้ฟังนะคะพี่น้องพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมความรอดไว้สำหรับทุกคนและพระองค์ไม่ได้ประสงค์ให้คนหนึ่งคนใดพินาศไป นะคะ สิ่งที่เราเห็นประการต่อมาเลยคือเมื่อ ชีวิตของเรานะคะเป็นพระพรกับคนอื่นและและอีกที่สองกลิ่นหอมนะคะเป็นเหมือนกลิ่นหอมแห่งแห่งชีวิตพี่น้องดูข้อที่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดพี่น้องดูด้วยกันนะคะกลิ่นหอมแห่งชีวิตเนี่ย เป็นยังไงนำไปสู่ชีวิตยังไงพี่น้องดูด้วยกันสำหรับผู้ที่เชื่อและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเขาก็เป็นดั่งเหมือนกับกลิ่นหอมแห่งชีวิตที่ได้รับพระคุณและความรอดของพระเจ้าเหมือนกับเราที่เริ่มต้นเราก็ได้รับกลิ่นหอมนี้มาจากคนที่ประกาศนะคะประกาศตัวให้เราฟังประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้เราฟังนะคะ มีชีวิตนิรันดร์และอยู่ร่วมกับพระคริสต์ในเมืองบรมสุขเกษมในวันสุดท้าย นะคะ ผู้เชื่อควรมีส่วนร่วมในการนำพระคุณของพระเจ้าออกไปสู่สังคม สู่สังคมยังไงพี่น้อง ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้หลายหลายท่านหลายคนมีคำถาม เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะนำความเชื่อของเรานำกลิ่นหอม ของเราที่อยู่ในตัวเรา กลิ่นหอมแห่งชีวิตออกไปให้กับคนอื่นได้ รับฟังรับรู้นะคะ แล้วก็ได้เห็นความจริงในข้อนี้นะคะ เมื่อเราเห็น พระธรรมของพระเจ้าพี่พี่น้องคะอยากให้ดูในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งด้วยกันนะคะ บอกว่าดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทำไมข้อนี้ถึงเป็นตัวที่คอยสนับสนุนชีวิตคริสเตียนของเราเพราะว่าหากเราเชื่อพระเจ้าเรามีชีวิต นะคะ เขาเรียกว่าชีวิตแห่งความรอดในพระคุณของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องนำสิ่งนี้ออกไปให้กับผู้อื่นได้รับความรอดเช่นเดียวกัน นะคะข้าพเจ้าประทับใจนะคะข้อความของชาลเอสนะคะสเปอร์เจียนักเทศผู้มีชื่อเสียงของอังกฤษคนหนึ่งได้กล่าวว่าได้กล่าวไว้ว่าจงให้ความคิดของคุณเป็นเหมือนเพลงสดุดีคำอธิษฐานเป็นเหมือนเครื่องหอมและลมหายใจเป็นเหมือนคำสรรเสริญสิ่งเหล่านี้จะคอยสอดคล้องกันให้ชีวิตคริสเตียนขับเคลื่อนไปได้นะคะพี่น้อง ก็วันนี้ครูส้มฝากนะคะสำหรับ กลิ่นหอมแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ส่งผ่านชีวิตของเราแล้วเราก็ส่งผ่านให้ชีวิตคนอื่นประกอบด้วยสองประการนะคะกลิ่นหอมประการแรกก็คือต้องเป็นกลิ่นหอมแห่งความจริงและประการที่สองค่ะพี่น้องกลิ่นหอมแห่งชีวิตนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรและพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องนะคะในวันนี้และทุกๆวันเพื่อที่จะมีกำลังนะคะในการเดินกับพระเจ้าแล้วก็จะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเสมอนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรในพระคำวันละห้านาทีวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ